เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับกับผมเองบาวาที่กะมาเยี่ยมคอกหอยอัดนะครับมื้อนี้มีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะครับมื้อนี้มาอยู่คอกหอยอัดครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีแม่ลูกงามๆครับพี่น้องเด้อสำหรับผู้มักแม่ลูกที่อยากได้งัวสาวไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง
ครับ
มีหนึ่งโคมกับอีกสองสาวด้วยครับพี่น้องนะครับแน่นๆคุณภาพดีมื้อนี้บาวาที่มาอยู่บ้านดงน้อยนะครับตำบลแว้งนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับผู้อยากได้งัวน้ำหอยอัด ไปเลี้ยงมื้อนี้นะครับ ลองรับชมในคลิปนี้เบิ้งครับพี่น้องนะครับเบิ้งกันจนจบคลิปนะครับพี่น้องว่าแต่ละตัวราคาเป็นยังไงพ่อที่จะเอาไปต่อยอดไปเลี้ยงเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้บ่นะครับ สำหรับเบอร์โทรหอยอัดเด้อครับพี่น้อง ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ หกนะครับพี่น้องศูนย์เก้า
ครับ
สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ หกนะครับมื้อนี้มีอีกตัวครับไอ้มื้อนี้
สี่ครับ
สี่เนาะเอาเบิ้งคู่ใดก่อนครับไอ้
สองสาวกับหนึ่งโค้มครับ เอาแม่ลูกก็ไงครับ
เอาเบิ้งแม่ลูกก่อนนะครับพี่น้องนะครับเบิ้งแม่ลูกสักก่อนนะครับแม่ลูกคู่นี้เป็นลูกตัวที่ใดครับไอ้
ครับ ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับผมแม่ลูกแรกนะครับลูกนี่เป็นลูก
แม่นครับ ผม
อ่า
ลูกคุ้มฝูงครับ
อ่าพอคุ้มฝูงเนาะนะครับเป็นลูกพอคุ้มฝูงได้จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ครับ ลูกได้หกเดือนกว่านี่แหละครับ
อ่าลูกได้หกเดือนกว่าเด้อครับพี่น้องนะครับลูกได้หกเดือนกว่า
อยาก ออกจากลุ้นธรรมชาติหมดแล้วครับ
นะครับผม
ลูกสาว
เอาแม่สูงเท่าใดก็ครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกนี่แหละครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบวกอยู่ครับพี่น้องนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบวก
ครับ
ขาดน้ำเลี้ยงอยู่ด้วยครับพี่น้องนะครับเอาไปกินอาหารเป็นนะครับใส่อาหารอีกจักหน่อยก็ถือว่าสูงไงลูกนี่ขุดเขาหรือว่าเป็น
ธรรมชาตินี่แหละครับมันบ่เขินครับ
เป็นโลนธรรมชาติเนาะ
ครับ
เป็น เขาบ้านได้ออกแล้วพี่น้องอาจจะเป็นโลนธรรมชาตินะครับคู่แม่ลูกหลายไปได้ครับอ้ายเปิดไว้คู่นี้
เปิดไว้แปดสิบห้าครับ
แปดหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้อง
ครับ
นะครับแม่ผสมอีกไปครับ
บอกครับแม่เพิ่งเป็นสัตว์ครับ
แม่เพิ่งเป็นสัตว์เนาะ
ครับผม
นะครับกับลูกสาวด้วยครับพี่น้องแปดหมื่นห้านะครับ
รอบมึงแล้วครับ
ต่อรองได้
ครับ
นะครับผมอ่าส่งมีรถส่งอยู่นะไอ้เนาะ
มีครับมี
อ่ามีรถขนส่งอยู่ด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้อยากได้น้ำอ้ายเพิ่นไปเลี้ยง
ลอยโลส่งฟรี
คู่นี้แปดหมื่นกับอีกห้าพัน
ครับ
ลูกโตที่
หนึ่งครับ
อ่าลูกแรกเนาะอ่าอยู่กับแม่เป็นลูกแรกนะครับมันติดท้องอีกก็เป็นท้องที่สองเลยครับพี่น้องนะครับลูกนี่เป็นลูกพอคุ้มฝูง
ลูกแรกครับลูกแรก ครับ ครับ
นะครับนะเบิ้งหน้าตาจักหน่อยนะครับ บ่มีตำหนิหม่องใดเนาะอ้ายเนาะคู่นี้เนาะ
บ่ครับบ่ครับ
อ่าบ่มีตำหนิหม่องใดเด้อครับพี่น้องนะครับคู่นี้ก็เว้าชัดเจนกันไปคือ แปดหมื่นกับอีก ห้าพัน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวมาเบิ้งแม่สาวนะครับอ่าที่นี่เป็นแม่สาว นะครับตัวนี้เป็นแม่สาวบ่ได้ขุดเขาเด้อครับพี่น้องตัวนี้บ่ได้ขุดเขาเป็นแม่สาวอายุจักเดือนครับอ้าย
ครับ ลูกห้า อายุยี่สิบสองเดือนครับ
อ่ายี่สิบสองเดือนนะครับ
ครับ เป็นลูกฮะ
สูงร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องนะครับเป็นออกส่งกระทบจักหน่อยครับพี่น้องนะครับเขาพ่อตุปุครับพี่น้อง
งาน
ถือว่าเป็นงัวสาวนะครับ
ครับ
อ่าเป็นสัตว์ยังครับแม่นี่
เป็นประจำเดือนแล้วครับ
อ่าเริ่มเป็นประจำเดือนมันใกล้จะพ่อผสมแล้วเนาะ
เริ่มเป็นประจำครับผม
นะครับบัดนี้พี่น้องอยากฟังราคา นะครับหลายไปไหนครับแม่นี่เปิดไว้
เปิดไว้หกสิบห้าครับ
หกหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้องนะครับไปเลือกพอผสมเอาเลยนะครับมักพอใด
ครับ เป็นลูกห้าสองศูนย์
นะครับสำหรับแม่โค้งสร้างร้อยห้าสิบนะครับเท่ากับเติมเนื้อเข้าไปเนาะตามหลักก็คือเติมเนื้อให้มี
ครับผม แมน
โค้งสร้างแม่สูงใหญ่มาแล้วขั้นใส่เนื้อมัดกำเนื้อสิหลายๆแน่ก็สิ ได้ในเรื่องของโค้งสร้างมาแล้วนะครับเติมเนื้อหกหมื่นห้าพันเองครับพี่น้องถือว่าราคาบ่บ่แพงเนาะ
ครับ
ผัวหางยาวบ่มีตำหนิอะไรเด้อพี่น้องนะครับสะดือกระชับดีนะครับคลิปหูโบดเครื่องดำเนาะ
บอครับบอครับ ครับผม
เครื่องดำอยู่ครับพี่น้องนะครับผม สำหรับ แม่นี่นะครับสำหรับผู้อยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ลองโทรมาสอบถามเพิ่นเอานะครับเดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นให้อีกรอบนึงครับพี่น้องเอามาเบิ่งแม่สุดท้ายนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นนางเอกของคอกนะครับ แข้งขาเนื้อหนัง นะครับผม หนังหนาซาใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้หัวโล้นนะครับแม่สาวล่ำยาวปลดไฟพี่น้อง นะครับตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับไอ้
ลูกซีไว้ครับ
ลูกสาว CY ศูนย์เก้าหกนะครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
ลูกสาว CY ศูนย์เก้าหกส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรครับ
บวกลบ ร้อยห้าสิบบวกลบนะครับ
อ่าร้อยห้าสิบบวกลบครับพี่น้องนะครับร้อยห้าสิบบวกลบ
ครับ บวกลบสอง
แข้งขานะครับใหญ่หนาดีครับพี่น้องตัวนี้
สิบเจ็ดเดือนครับ
อ่าอายุสิบเจ็ดเดือนเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
อ่าสิบเจ็ดเดือนเด้อครับพี่น้องนะครับอายุสิบเจ็ดเดือน นะครับเริ่มมีอาการเป็นสัตว์บ้างไหมครับไอ้
ก็เริ่มมีประจำเดือนหน่อยอยู่แล้วครับ
เอานะครับผม เบื้องหน้าตรงสักก่อนนะครับออก นะครับผมเห็ดเขาเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องนะครับผมมีตำหนิตรงไหนได้เนาะแม่นี่
บอครับบอครับ
ตะหนอกไงปันง้อผูพี่น้องนะครับเอาพี่น้องอยากฟังราคาแล้วหลายไปไหนครับผม
เปิดไปสิบห้าหาครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน
ครับผม
นะครับมักใหญ่ๆยาวๆจังสี่พี่น้องนะครับเบิ้งเนื้อหนังแข้งขาเดี๋ยวผมเดินรอบโตให้เบิ้งอีกรอบนึงนะครับ ตัดสินใจเบิ้งด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้มักง้อโค้งสร้างใหญ่ๆอ่าแต่สาวอายุซ้ำนี่ก็ขึ้นเกือบร้อย ห้าสิบกว่าแล้วนะครับสวัสดิดด้วยลูกหนึ่งลูกสองนี่ผมบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนนะครับสำหรับแม่นี่ ลูกสาวเจ้า CY ศูนย์เก้าหกยังไม่ได้จด F เอาไปจด F นะครับผมติดทองมาลูกก็จะเป็น
ครับ
เอฟ สอง นะครับ
ใบหลอดครบ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน
ครับผม
นะครับโทรมาเลยครับพี่น้องนะครับศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสอง สามสองสี่หกหรือมาเบิ่งตัวจริงได้
ครับ
บ้านดงน้อยตำบลแว้งนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ราคาพร้อมส่ง
นะครับงบบ่หลายก็ล่องขยับมาเล่นแม่สาวก่อนก็ได้ครับพี่น้อง นะครับแม่สาวหกสิบห้าครับหรือแม่ลูกแปดสิบห้าครับพี่น้องนะครับข้อห้อยอัด
โบกนี่ไงการนี้ไง
นะครับ เอา นะครับโค้งใหญ่ๆนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ มีอยู่สี่ตัวนี่แหละพี่น้องนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับเอาจากลาไปสักทีนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ ครับผม